โอ้นี่คือบึงพลาญชัยครับ ครับ เหมือนตึกสูงนะครับโอ้โห สวยงามมากครับ สวัสดีครับผมมันเพนกับ Channel feelthai ใน YouTube ด้านหน้านี่คือหอโหวดนะครับโหวดเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เห็นอยู่ตรงอนุสาวรีย์นี่ฮะ นี่ครับ จะเป็นเครื่องเป่านะครับ คล้ายๆแพนฟลุตของฝรั่งแต่เอามาม้วน เป็นกลมนะครับ เป็นท่อๆนี่จะเป็นท่อเป่าลม ของรูปทรงเครื่องดนตรีนะ ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยหอโหวดนี่เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองนะครับแล้วก็เขาสร้างหอโหวดใหม่ขึ้นมา อยู่เหนือบึงพลาญชัยนะครับมองเห็นเมืองทั้งเมืองนะครับ แล้วก็ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมากครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปดูครับเขาจะเปิดปลายปี 2563 นี้ 2020 นะครับ นี่ผมถ่ายเดือนพฤศจิกาวันแรกเลยนะครับ เราจะขึ้นไปพรีวิวให้ชมหอโหวดนะครับเมืองร้อยเอ็ด นี่ครับความสูง บนยอดนะครับแล้วก็มีเป็นชั้นต่างๆนี่เป็นด้านนอกแล้วครับ ยังไม่เสร็จนะครับ กำหนดเปิดเขาปลายเดือนธันวายังไม่เปิดบริการนะครับห้ามเข้า แต่ว่าวันนี้เราได้รับการอนุญาตพิเศษนะครับ หอโหวดร้อยเอ็ดครับ นี่ จะเป็นทางขึ้นลิฟต์นะครับจะชั้น ขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็รู้สึกอัตราน่าจะค่าเข้าจะเก็บ50 บาทในหลายส่วนก็ยัง ประดับตกแต่งอยู่นะครับ มีทั้งการเขียนภาพแล้วก็แต่งเสาเป็นรูปโหวตครับ ก็ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ คุณบรรจงได้พา ชมครับ มีภาพสามมิติครับวิวนี้จะเป็นช้อนภัตตาคารนะครับ โอ้นี่คือบึงพลาญชัยครับ
แต่ละชั้นจะเป็นแบบนี้
นี่วิวสุดยอดมากครับ นี่ประตูสาเกตนครนะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็ทางเข้าบึงพลาญชัยครับ
มันจะมีแล้วบึงอะไร
โอ้โห
เทือกเขาไกลๆนี่เห็นไหมฮะวันนี้อากาศพอเห็นเขานะเขาไกลๆ
สุดยอดครับ ด้านนู้นเป็นสนามบินทหารนะครับ
ถ้าส่องกล้องไปนี่เห็นมหาเจดีย์ชัยมงคล
นี่ครับบึงพลาญชัย สวยมากครับเป็นสถานที่ออกกำลังแล้วก็ด้านล่างนี่เขียวๆนี่จะเป็นเลนจักรยาน วิ่งรอบนะครับแล้วก็แดงๆนี่ก็เป็นทางวิ่งแล้วก็ติดน้ำก็เป็นทางวิ่ง แล้วก็มีที่นั่งตลอดนะครับมีสะพานเชื่อมอยู่3จุดคือจุดนี้ จุดด้านโน้นนะครับแล้วก็จุดด้านโน้นนะครับ ของบึงนะครับ นี่จะเป็นวัดบึงพลาญชัยครับ ก็เดินมาอีกด้านนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นอะไรทั้งหมดนะครับ ก็ ใครที่เป็นคนร้อยเอ็ดเนี่ยก็ ช่วยบอกเล่าให้ฟังนะครับ แต่ตรงนี้คือศาลากลางครับนี่ฮะศาลากลางร้อยเอ็ด นะฮะ ตรงนู้นไม่แน่ใจเป็นอะไรเหมือนกับเป็นโรงพยาบาลนะ นี่ศาลากลางครับ ด้านนี้เป็นบ้านพัก บ้านพักตุลาการด้วยน่าจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นนะ ทรงแบบนี้ใหญ่ๆหลังใหญ่ๆ ด้านนู้นเป็นโรงเรียนนะครับ นู่นนะโรงเรียนแน่นอน นี่คือส่วนโค้งของหอโหวดนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ มีกำหนดเปิดนะครับวันที่ 21 ธันวาคม 2563 นะครับ 2020 นี้ และก็ เปิด 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับ ค่าเข้า 50 บาท เด็ก 30 นะมาเป็นหมู่คณะ 30 บาทครับ จะมีทั้งภัตตาคารนี้เป็นชั้นที่จะเป็นภัตตาคาร มีชั้นที่เป็นห้องน้ำ มีชั้นที่ ขายของ มีที่ปฏิบัติมีที่ประดิษฐานพระพุทธรูปบนยอดสุดอะไรต่ออะไรครับ ชั้น 33 ครับ แผนไม่ว่าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ รองบประมาณต่อ ตรงนี้ก็สูงขึ้นมาอีกครับ นู่นครับหอศาลากลางอยู่ด้านล่าง ตรงนู้นเป็นวัดบูรพาภิรามนะครับ ที่เป็นมีหลวงพ่อเจ้าใหญ่ นะครับ สูงอยู่ด้านนู้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็บึงนะครับแต่ว่าจะเป็นมุมที่สูงขึ้นนะฮะ14ครับ โอ้นี่เปิดโล่งครับอันนี้เป็นลมพัดโอ้โห นี่ครับลมพัดตึงเลย แล้วก็จะมีสกายวอล์คครับ นี่ครับลมพัดมา เป็น open air ครับ อ๋อนี่ครับสกายวอล์คนะครับก็ใส่ นี่ครับ สวมทับรองเท้านะฮะ ก็ นี่ครับ โอ้ เสียวนะครับเนี่ย นี่ครับเดินเข้าไปได้
ขึ้น แล้วก็เพิ่มชั้นที่ใช้ประโยชน์มากขึ้น เพื่อให้เกิดความหลากหลายของนักท่องเที่ยวใส่ถุงเท้าแล้วเดินได้เลยนะครับ
อ๋อนี่ครับเป็นยื่นลงไป เสียว นี่นะครับเสียวมากเลยนะครับเนี่ยมันโยกแยกเลยเนี่ยแล้วก็ดูเท้าครับโอ้ สุดยอดเลยมันจะยวบนิดๆนะ นี่ครับมันมีแรงสั่นสะเทือน นะฮะ
ท่านบอกว่าโยกนิดๆท่านบอกว่ามันโยกนิดๆ
นี่ครับเท้าตอนนี้ผมลอยอยู่เหนืออากาศแล้วนะครับเนี่ย รับรองเสียวแน่นอนนะครับ นี่ ไม่ได้อยู่บนคานด้วยนะแต่ว่ามันจะมีแรงยวบนิดหน่อย
โอ้ย
โอ้โหที่นี่ไม่ใหญ่สกายวอล์คไม่ใหญ่แต่ว่าเสียวครับ
ได้เต็มพื้นที่เพราะว่า1 ตารางเมตรรับได้1
นี่ฮะ
เดินได้ยืนรอบๆมันเต็มพื้นที่กัน เวลาไปโหนั่ง
เขาบอก1 ตารางเมตรรับได้1 ตันนะครับ
รองเท้าเลยครับ
นี่เท้าผมอยู่นี่นะ ลอยอยู่ เหนืออากาศนะครับนู่นลงไปด้านล่าง จากเท้าผมเนี่ยเท้านะ สูงลงไปโอ้โหสูงขึ้นมากครับ แล้วก็วิวของ บึงพลาญชัยครับ ว้าว ครับ สุดยอดครับ นะครับมาดูความสูงความสวย ไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาดูว่า location ของหอโหวดกับเมืองร้อยเอ็ดนะครับอยู่ตรงไหนบ้าง นะฮะ ก็ จากที่เห็นนะครับ ที่เห็นเป็น แนวสี่เหลี่ยมนี่คือคูน้ำ นะครับ ที่เป็นคูเมืองเก่าของร้อยเอ็ด บึงพลาญชัยนี่คืออยู่ตรงนี้ที่เรามองเห็นแล้วก็มีเกาะอยู่ตรงกลาง นะครับหอโหวดที่อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมซูมลงไป นี่ครับ ด้านล่างนี่คือโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับที่เรามองเห็นแล้วก็มีโรงเรียนสตรีศึกษา โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยที่มองเห็นโอ้ใช่บ้านตุลาการจริงๆด้วยครับเพราะว่าตรงนี้มีศาลจังหวัดนะฮะ น่าจะเป็นนี่มีศาลจังหวัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ศาลากลางแล้วก็ด้านนี้จวนผู้ว่าที่มองเห็นมองมาจากหอทางนี้ มองมาจากทางนี้หอโหวดอยู่แถวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือบึงพลาญชัยนะครับ นะฮะ หอโหวดอยู่ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็มองออกไปก็จะเห็น ตัวบึงนะครับแล้วก็เมืองรอบข้างนะครับที่นี่ต่างจากหอชมเมืองอื่นๆก็คือว่า วิวทิวทัศน์สวยมันเด่นตรงบึงพลาญชัยครับอันนี้ สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ ที่บริเวณรอบบึงเนี่ยทุกวันเนี่ยเขาก็จะมี วิ่งออกกำลังกายแล้วก็ขี่จักรยานออกกำลังกายนะครับรอบบึง ข้างในก็มีกิจกรรมมีอะไรต่างๆนะครับ น่าสนใจมากครับ ถ้าใครมาร้อยเอ็ดเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับแล้ววิวสวยจริงๆนะครับ ตรงนี้แถมท้ายนิดหนึ่งว่า มีตลาดสดทุ่งเจริญอยู่ตรงนี้ผมเคยทำคลิปลงไปแล้ว แล้วก็มีทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นของกินน่ากินหลายอย่างนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดคอมเมนต์ด้วยนะฝากคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามด้วยขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ